สวัสดีแฟนๆ เอส เอฟ นะคะ เอ็มวิทยวัฒน์ค่ะ นักแสดงจากพี่นาคภาคสามค่ะ
พวกมันทิ้งมึงไปแล้ว
พี่เฟิร์ส พี่มนุษย์
โห ภาคนี้จะบอกว่าทรหดอดทนมาก รวมหมดทุกอย่างเลยเป็น unseen ในประเทศไทยด้วย แล้วก็บทที่มันเข้มข้นขึ้นด้วยแบบ character ของนักแสดงที่มันแบบโตขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเอ็มว่าไม่แพ้ภาคหนึ่งกับภาคสองเลยค่ะ
ก็มีความกดดันเล็กๆนะครับผมเพราะว่าพี่นาคภาคหนึ่งภาคสองเนี่ยทำได้ดีมากนะครับทำได้ถึงร้อยล้านนะครับผมพอมาเล่นภาคนี้เรารู้สึกว่าแบบเราต้องทำให้เต็มที่นะครับผมเราต้องแบบทำการบ้านเยอะๆเข้าใจตัวละครมากๆครับผมต้องแสดงออกมาให้ดีที่สุดครับผม
ผมเป็นตัวละครใหม่ในพี่นาคภาคสามนะ เป็นชาวเกาหลีนะทุกคนแต่ว่าอ่าไม่ค่อยรู้เกี่ยวกับวัฒนธรรมไทย ไม่ค่อยรู้เกี่ยวกับความเชื่อเกี่ยวกับผีไทยอะไรอย่างเนี้ยความปั่นมันอยู่ที่ว่าเขาเป็นคนที่ไม่รู้อะไรเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้เลยแล้วไปเจอเรื่องพวกนี้คิดดูจะเกิดอะไรขึ้นทุกคน อ่าจริง ๆ เจอนะ คือวันนั้นอะไปห้องน้ำตอนเที่ยงคืนเนี่ยแหละ แล้วห้องน้ำเสร็จออกมาปั๊บผมเจอ เจอพี่แชมป์แต่งเป็นผี โอ้โหเปิดออกมาปั๊บผมเจอเขาผมผมกรี๊ดแตกเลยนะ หัวใจเกือบวายครับผมทุกคนครับ
ผมว่าพี่นาคภาคนี้น่ากลัวมากนะครับผมเรียกได้ว่าคือถ้าเรามีเรื่องกับคนคนหนึ่งอะแล้วไม่ว่าเราจะยอมเขาขนาดไหนเราจะขอโทษเราจะทำอะไรแต่คนคนนั้นเขาบอกว่าฉันไม่ยอมแล้วเธอก็ห้ามยอมฉันเธอห้ามหนีไปเธอต้องอยู่ให้ฉันแก้แค้นก่อนผมรู้สึกว่าคนแบบนี้คือน่ากลัวมากๆครับ
สำหรับ ซี จี อะครับก็คือเราก็เต็มที่มากเลยเพราะว่าในภาคนี้เราต้องสร้างพญานาคขึ้นมาแบบเป็นตัวเป็นตนแล้วอะไรเงี้ยนะครับคือสองภาคที่ผ่านมาจะเล่าเป็นแค่ตำนานเพราะงาน ซี จี ก็ละเอียดมากแล้วก็ผมได้เห็นหนังแล้วผมเห็นงานแล้วแล้วผมเชื่อว่าหลายๆคนที่ได้ดู trailer แล้วว่าคงจะว้าวกับ ซี จี อะไรเงี้ยครับก็คือเต็มที่ครับกับ ซี จี ในภาคนี้ครับผม
ขึ้นชื่อว่าหนังอ่ะมันต้องดูในโรง โดยเฉพาะพี่นาคสามเนี่ยต้องดูในโรงภาพยนตร์เท่านั้น มันจะได้ความแบบ สามร้อยหกสิบ
Sound นะครับทุกคน surround เจ็ดจุดหนึ่ง มันแบบว่าทำให้คุณเข้าไปในสมองของคุณทุกซีน ทุกคำพูดนะครับทุกคนมันมีอรรถรสเพิ่มเป็นล้านเท่า
ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง sound เรื่องภาพที่จอใหญ่อะไรเงี้ยครับผมว่าได้อรรถรสมากๆอยู่แล้วแน่นอนครับผม ก็สำหรับแฟนๆ เอส เอฟ Cinema นะครับก็อยากฝากเชิญชวนนะครับไปให้กำลังใจหนังเรื่องพี่นาคสามกันนะครับ
สิบเจ็ด มีนาคมนี้นะครับผมก็ฝากพี่นาคภาคสามแล้วก็ฝากพี่นาคคนใหม่ก็คือ champ_chanatip ด้วยนะครับ
ผีไทยอ่ะมันน่ากลัวมากๆนะทุกคนก็อยากให้มาดูที่โรงหนัง SF Cinema กันนะครับ ก็เจอกัน
นี่ต้องมาดูเลยตัวบอลลูนกับเฟิร์สเนี่ย รอบนี้เขา import มาจากเกาหลีนะจ๊ะหนึ่งสองก็แซบแล้วภาคนี้คูณร้อย ใครอยากจะดูพี่นาคภาคสามนะคะ เช็ครอบซื้อตั๋วได้ที่แอปพลิเคชัน SF Cinema เลยค่ะ
ก็ยังไงแฟนๆพี่นาคอยากชมกันแบบหมู่มวลหรือว่าเฉพาะแก๊งๆเราก็สามารถเหมาโรงได้นะครับผมที่ SF Cinema ทุกสาขานะครับผมติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่โซเชียลมีเดียของ SF Cinema นะครับผม